สวัสดีครับ ผมชื่อนายระพีพัฒน์ หงษ์บินมา สกสองทับห้าครับ มาสอบต่อวงจรลมที่หนึ่งครับ
แต่นำมาต่อต่อเกิดแบบนี้
นั้นวะ ฮะ
ต่อเลยต่อเลย ยืนหน้าแผงยืนที่กับแผงแล้วหันหน้ามา มายืนคิดว่า นับหนึ่งสองสามหมดเรื่องปุ๊บมึงก็บอกกันดอกมึงหันหลังต่อเลย เริ่ม
สวัสดีครับ ผมนายเทพมรสุริโยสกสองทับหก วันนี้จะมาต่อวงจรลมแผงที่สามครับ
ครับผมนายชนะนะครับเลขที่สองสกสองครับ ที่จะมาต่อแผงไฟแผงที่สามครับ
จะยังไม่ถนัด
เรียนแล้ว
เรียนรอได้ไหม
ขอบคุณครับ